แรงแรกเตือนเราพี่น้องครับเปื่อนพวกมันมาลาวครับว่ามันเมียจ่ายไปถือก้องนะครับในตลาดครับแต่บังเอิญครับไปถึงปอมยามแล้วนึกขึ้นได้ว่าลืมตัวรับปฏิบาลครับก็เลยว่ากลัวว่าเมียจะ กลัวจะรอนานนะครับเลยก็เข้าในปอมยามก็ยืมตัวรับยามครับตัวไปหาเมียว่าที่รักเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะ เมียว่า จ้าที่รัก เปื่อนเปื่อนปุ๊บมันว่าเนี่ย คิดในใจว่าเอ๊ะเมียเรามันฉลาดจริงๆมันรู้ได้ไงว่าอ่าเป็นเรา <laughs> เล่นชูกับยามแล้ว แรงแรกเตือนเราพี่น้องครับ มีพวกกับเมียกับไปเที่ยวห้างกับพวกป่าเมียเที่ยวห้างพอรักปักกับก้นหมากลงกันเมียไปเลยร้านนู้พวกมาเลยร้านนี้เลยลงกันตีนี้ผมเมียเจอก้องปรุงปรังเต็มหมดกับ กะห้าพวกไม่พบกับก็เลยโทรหาพวกว่าเอาคุณอยู่ไหนเนี่ยขอของเต็มปรุงปรังเต็มหมดแล้วเนี่ยไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ช่วยถือไอ้พวกเนี่ย ที่รัก ที่รักจำร้านเพชรเมื่อห้าปีที่แล้วได้ไหมที่ผมบอกว่าอ่าเมื่อผมมีตังค์เมื่อไหร่ผมจะซื้อเพชรให้คุณไง เมียก็ได้ได้ยินมานั้นดีใจครับอ่ะนึกว่าพวกไปเดินเหลือกถือเป็ดไอ้ครับอ่ะก็ เล่นกับพวกว่าอ๋อจำได้จ้ามีอะไรเลยคะพวกว่าเนี่ยอ่า ตรงข้ามร้านเพชรน่ะมันจะมีร้านกาแฟอยู่ผมนั่งรออยู่นี่แหละนะ <laughs> ไม่ได้เป็ดตกลง แรงแรกเตือนครับอ่ะปูกับล้านตรวจแซบนะครับ อ่าปูนะครับอยู่บ้านแต่ล้านใส่ไม่ไปโรงเรียนครับคิดในใจว่าอ่า เดี๋ยวต่อเดี๋ยวครูต้องมาตามแม่นะครับพอทักปักครับครูมาเลยครับมาที่บ้านปูเห็นครูมาเสร็จไกลครับเลยบอกล้านว่าไอ้หนูไอ้หนูหนูหลบไปเร็วครูมาแล้วครูมาแล้ว ล้านพอได้ยินว่าพ่อว่าครูมาแล้ววันนั้นครับล้านบอกว่า ปูปูนั่นแหละหลบไป ปูก็เอะใจว่าอะไรวะเอ้าแล้วทำไมลูกปูต้องต้องหลบไปด้วยก็ผมอ่ะโทรไปบอกคุณครูว่าวันนี้ที่ผมไปโรงเรียนเพราะว่าผมบอกครูว่าคุณปู่ตายครับ แซ่บกับปู่ แรงแรกเตือนกับเราพี่น้องครับมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งครับ พนักงานในบริษัทนี่บ่นกันเหลือเกินว่าวันๆไม่ได้ทำงานเลยครับเวลางานจะทำงานได้น้อยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้บริหารในโรงงานนี้นะครับสักปักก็เรียกประชุม สักปักก็เรียกประชุมวันหนึ่งเซ่กลางห้ากลางครับทำให้พนักงานครับไม่มีเวลาจะไปทำงาน ให้เกิดรายได้กับผลผลิตผลงานเกิดขึ้นกับบริษัทครับก็เลยตกปัญหากันครับว่าเกลียดครับว่าไอ้ทำพื้อตีนี้ก็ บริษัทก็เรียกประชุมอีกที่ครับเพื่อห้าต่างออก เจ้าลงชุ่มกันตั้งวันเหลา แรงแรกเตือนเราไปน้องครับมีไอ้นุ่มครับอวดนะครับอวดรวยนะครับว่าไปจีบสาวเลยครับบอกว่าเนี่ยผมเนี่ย โสดนะแต่อยากจะหาคู่ครองแต่มันหาไม่ได้สักทีนึงเนี่ยตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านใหม่อยู่นะราคาประมาณสิบล้านผู้หญิงบอกโอ้โหพี่รวยจังเลยหลังหนึ่งสิบล้าน พอสักปักโทรศัพท์เก้าครับรับโทรศัพท์แล้วครับนักธุรกิจนะครับฮัลโหลครับ อ๋อเต้าแก่เลยครับอ๋อครับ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 น้องเดี๋ยวพี่ไปผสมปูนก่อนนะเต้าแก่เรียกแล้ว <laughs> ทำงานก่อสร้างตกลง แรงแรงเตือนกันแล้วพี่น้องครับ พี่น้องเคยเจอปัญหาไหมครับเวลาเราไปกินเหล้ากับเปือนในวงเหล้าเนี่ยไปนั่งร้านก็ได้บ้านเปือนก็ได้ครับ แต่เมียมาตามครับและทีนี้บอกมาตามมันเกิดได้ครับ ด่าเลยครับด่าใจแวกใจวายด่าพวกไม่พอลามไปด่าเปือนพวกดันไปตียาติโกโอติกากรอบจุดนะครับมันเลยเกิดปัญหานะครับเปือนป้มมันบอกว่าเนี่ยมันมีวิธีแก้นะครับถ้าเกิดว่าเวลามันไป ไปอ่า อ่าไปนั่งกินเหล้าบ้านเปือนในวันนี้ถ้ามันคิดว่ามันถ้าว่ามันกลัวว่าเมียตามกับมันใจวิธีนี้ครับ เปิดคลิปเสียงแต่นาย เวลาเมียมาตึงครับ รับรองว่าได้พ้นเสียงอะไรครับไปฟังครับ
ด่าผัวในที่สาธารณะนะครับ มีค่าปรับ ห้าพัน บาทนะครับ อย่าหาทำนะครับ บรรดาเมียเมียทั้งหลายนะ ข้อหานี้มีอยู่จริงๆนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญา สามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ
ผมเมียได้ยินนะครับคลิปนี้ครับเมียลบบานเจ้ยครับไม่โซดา แรงได้เตือนกันแล้วพี่น้องครับพี่น้องจำสุภาษิตนี้ได้ไหมครับมีพวกพิษคิดจนตัวตายครับ พวกติดการพนันติดเหล้ายาเสพติด สมกันจ้านะครับนี่ครับเหมือนกัน สมมุติว่านะครับพี่น้องครับถ้าว่าในโลกนี้นะครับมีผู้ชายครับเนี่ยครับประเภทนี้ครับติดยาจึงจะติดนะครับว่าผู้หญิงจะเลือกประเภทไหนครับ ว่าระว่างครับอย่าจูบเหล้าสมกันจ้านะครับอย่ามาวันนี้ครับ ผู้หญิงนะครับผมตามเพื่อนผมเพื่อนว่าเนี่ยถ้าให้เหลือกนะมันเหลือก น้ำตอมดีว่า ถึงกับผมตามว่าอ่าเหลือกน้ำตอมมันดีพื้อมันว่ากินแล้วยันนี่ แล้วผมตามว่าแล้วยันมันยันมันมันดีอย่างไรกินกินแล้วยันมันว่าอ่ายันตังเวทมันว่ามันจอบ ยันตังเวทยันตังเวท <laughs>